คืนแรกนอนบ่หลับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วนอนบ่หลับ น้ำทะเลพี่น้องเอ้ย อ่า อีสานอยู่กรุงดีมาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาผมสิได้ รีวิวนี่นะครับท้องทะเลพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวชมกันพี่น้อง เดี๋ยวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาแหมา บ่ได้เอาแหมาวาน หาปลา โอ้มีหอดปูพี่น้อง กลางคืนนี่มาซ่องนี่ได้ปูได้พี่น้องเด้อนี่ นี่ปูครับ เดี๋ยวแม่งคงสิมาส่องเบิ่งมาหาปูครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง ว่าเขาปิดปิดเกาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ช่วงเช้าๆแล้วพี่น้อง ฝนก็คือสิครึมๆมาแล้วครับฝนครึมๆมาแล้ว นอนคืนแรก นอนมารับพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมันยังรอใส่หาตอนเช้าๆ นี่พี่น้องของเขาจะเรียกงาน ดูบ่ว่านเรือไปแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ล่มใจเด้อพี่น้องเด้อต้นไม้ใหญ่ล่มใจ นี่มาซ่อม อยู่เสม็ดเสม็ดคามาน่ารีสอร์ท ว่าหย่อนเสียง อยู่ผู้เดียวพี่น้อง มามามาใครบ่เคยเล่นน้ำเล่นทะเลครับเบิ่งคลิปอีสานอยู่กรุงเอาพี่น้องเอ้ย กันขยันเด้อพี่น้อง มาจับปูเนี่ยสบายเลย ปูนี่หลายๆพี่น้องปู ปูโตดำๆมีไงครับเพื่อนปูแดงโตทำพี่พี่น้องนี่ซ้ำขามือพี่น้องนี่ครับ แต่ผม ผมมีเวลาจะหาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเวลาหาครับ เพราะอีสานอยู่กรุงมาเฮ็ดงานครับแล้วก็ได้มีเวลาว่างอีสานอยู่กรุงก็ ที่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงนี่มีโอกาสผมสิมาส่องจับปูให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง จับปูจับปลาหมึกพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศโอ้ย สองปีเดียวพี่น้องสองปีสองปีผมจะมา หาดทรายแก้ว เอาวงเดือนนะพี่น้องนี่ หาดทรายแก้วเอาวงเดือน ไปเนาะคนอยู่ตั้งกรุงเทพ คิดฮอดกันเบิ่งคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปอีสานอยู่กรุงนี่นะ เดี๋ยวผมสิรีวิวให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตลอดตลอดเด้อพี่น้อง ช่วง มาเฮ็ดงานอยู่ห้าหกมื้อนี่อาทิตย์หนึงนี่ เกี่ยวกับทะเลอะพี่น้อง ผมก็เล่นนี่พี่น้องเอ้ยออกมาอีกแล้ว นี่ครับ โอ้ย สุดยอดบ้าพี่น้องสุดยอดบ้า ฝนลิ้นมาอีกแล้วครับฝนลิ้นมาอีกแล้ว ฝนลิ้นมาอีกเลยนะพี่น้องเด้อ ยอดว่าครับผมยอดว่า นี่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นกดขึ้นมา กดขึ้น ผมว่าไปหาไปหาไปหาปูด้วยพี่น้องเด้อหาปู หาปลาหมึกตกหมึกนี่ครับแค่นี้ครับ เดี๋ยว ตอนแรก ตอนเลิกงานผมจะพาพี่น้องไปรออีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับแถวนี้เด้อพี่น้อง ยังไม่อีก บ่ไกลหรอก ดีกว่านี้พี่น้อง เอ้าถ่ายสักรูปกันนะเป็นยังไง เอ้ยยิ้มที่กล้องพี่น้องเลย คนลิ้นเนี่ยพี่น้องคนลิ้นแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นยังสิบตก มันขึ้นก็ตก นอนมามานอนขึ้นแรกก็นอนมารับอีกพี่น้อง โอ้ ครับผมคลิปนี้ก็คือเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นแรงใจให้น้ำแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเลย